ชีวิตเราก็เท่านี้เลยจิบเครื่องดื่มเย็นๆอาหารอร่อยอร่อยเป็นอาหารเหนือนะอืม
กับ แล้วถ้ายิ่ง
perfect นี้ก็เลยพาทุกคนมากินอาหารเหนือกันที่ร้านต๊ะต่อนยอนจะมารอบสองแล้วเด้อร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับซอยตลาดร่วมใจติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กใหญ่เลย
วัน เออ
อันนี้ก็จะเป็นราคาแล้วก็เมนูของที่ร้านจ้าสั่งไปนั่งรอสักพักอาหารก็มาเสิร์ฟทุกคนจะไม่ให้ฟินได้ไงก็ดูหน้าตาอาหารแต่ละอย่างและนี่เลยเมนูคอหมูย่างคือรอมานานมากตอนนี้ร้านเขามีแล้วเด้อย่างมาอร่อยเลยทุกคนรสชาติจะมีความหวานๆเค็มๆมากหมูก็ยังมีความฉ่ำอยู่ด้วยอุ้ยนี่เมนูไส้ย่างก็มาแล้วเด้อทุกคนย่างมาดีนอกจะมีความกรอบๆนิดหมักมาดีด้วยทุกคนไม่มีรสคาวแล้วก็ไม่มีรสขมเลยถ้าใครอยากกินเซตน้ำพริกตาแดงก็มีแล้วจ้ากันแบบแซ่บๆแบบนี้เลยแล้วเมนูนี้คือชอบมากจะเป็นยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยเห็นว่ามาใหม่เลยสั่งมาลองกินทุกคนคืออร่อยอะห่อน้ำมันหอยสุดๆมาร้านแบบนี้ก็พลาดไม่ได้ต้องสั่งไข่เป็ดต้มมาต้มมาแบบอย่างมะตูมแบบเนี้ยเราก็หยอดๆน้ำปลาลงไปปั้นข้าวเหนียวให้เป็นก้อนๆพอดีคำแล้วจิ้มนี่คือฟินมากอ่องปูนามาทีไรสั่งตลอดใครไม่เคยลองแนะนำให้ลองข้าวเหนียวจิ้มๆแบบนี้ด้วยทุกคนมันจะมีความหอมนัวๆใครเป็นสายอ่องปูนา
ไอ ซ่า เนี่ย แรง คือย่าง แล้ว อุ้ย ข้าง นิด นี่ มา แล้ว เห็น แล้ว เขาจะ คำ และ ถ้า เอา แล้ว
lover ก็สั่งอันนี้มาเลยจะเป็นข้าวผัดอ่องปูนาจานก็จะได้แบบนี้เลยแนะนำให้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบนี้แล้วกินคู่กันลาบก็อร่อยนะทุกคนจะเป็นลาบแห้งๆแบบเนี้ยคือดีเมนูต้มๆแซ่บๆก็มีนะจ๊ะนี่หมูยอทอดอันเนี้ยก็อร่อยอันนี้จะเป็นเซตออเดิร์ฟเมืองจ้าทั้งน้ำพริกผักไส้อั่วแล้วก็แคบหมูเลยจานเนี้ยคือชอบมากทุกคนจะเป็นไส้อั่วเขาทำมาหอมมาไม่ได้เผ็ดเกินยกขึ้นหิ้งอีกแล้วจ้า
หนึ่ง เมนู เม ส่วนอันนี้ จะมี ไข่ เลย เป็นเมนู อาใครหิวตามมาลองเลยตอนนี้ร้านเขาเปลี่ยนเวลาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มแล้วเด้อ